JK โนสวัสดีค่ะ แนะนำบรรยากาศแห่งการพักผ่อนอีกแล้วนะคะ ไปเที่ยวก็สบายค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างมาก สามารถปรับเปลี่ยนทำเป็นธุรกิจได้เลยนะคะ แปลงนี้ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างค่ะ เนื้อที่ขนาด 235 ตารางวา ตำบลเชิงเนิน จังหวัดระยองนะคะ ราคา 4 ล้านบาทค่ะ ยกแปลงนะคะ ราคาคุ้มมากค่ะ ทำเลดีด้วยนะคะ ดูทำเลนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้ทางแมคโครเซ็นทรัลบิ๊กซีเลยนะคะ เดินทางก็สะดวกค่ะ ราคา 4 ล้านบาทสามารถต่อรองกับเจ้าของโดยตรงได้นะคะ ราคานี้ฟรีค่าโอนนะคะ อยู่ในสถานะพร้อมโอนได้เลยไม่ติดภาระใดๆค่ะ ตัวบ้านหลังใหญ่นะคะ มี 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะทุกท่านบรรยากาศคือน่าอยู่ค่ะ ห่างจากตัวเมืองระยอง 3 กิโลเมตร อยู่ใกล้เซ็นทรัลระยอง บิ๊กซีระยอง แมคโครระยองด้วยนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลศรีระยองค่ะ 4 ล้านบาทนะคะ แปลงนี้ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าต้องการนัดเข้าชมพื้นที่แปลงจริง ติดต่อในหน้าได้ตามเบอร์โทรและ ID LINE ใต้คลิปนะคะ ในคลิปนี้ผู้โพสต์ก็ได้ลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ แล้วก็แจ้งโดยตรงนะคะว่าเขาเป็นนายหน้านะคะ ถ้าหากท่านสนใจท่านก็ทักไปคุยกันได้ค่ะ เพื่อจะได้นัดหมายล่วงหน้าเพื่อเข้าชมพื้นที่นะคะสำหรับในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย หรือต้องการลงโฆษณามาลงโฆษณากับ JK โนได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ